ทำอะไร เอาเหรอ ให้เมื่อเหรอ เออ
จะเอาจะเอา สวัสดีครับพี่อ๋อเสียงอะไรวะ
เออ เมื่อคืนหนักเหรอ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ตลาดน้ำอัมพวาดำเนิน
ดำเนินสะดวก <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำดำเนินนะคะ นี่ ก็จะมีคนที่ไม่เคยมาอยู่หลายอัตราเหมือนกันนะเหรอ
ไม่เคยมาเลย
จริงเหรอ แล้วเขาเคยมาใครวะ พี่แจ๊คก็ไม่เคยมา เธอเคยมาไหม อ่าหยกก็เคยมาตอนเด็กน้อยแล้ว
เฮ้ย
ไม่ทันเดินได้กี่ก้าวก็กินแล้วนะคะ
รอฝนรอฝน
ตอนนี้ฝนลงนะ เดี๋ยวเราก็จะนี่
เนี่ยสั่งได้หมดเลย
ไปหาก๋วยเตี๋ยวเรือกินกัน จะเป็นส้มตำมีหมดเลย
ไอติมกะทิ
แล้วก็
เรียกของที่หลังอ๋อ
ก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าต้องคิว
อาหารตามสั่ง
เล็กน้ำเล็กน้ำตกไป
นะคะรสชาติอร่อยไหม
เป็นคนสมแล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
ซัดแล้วทำอะไรอะ
ก็ยกอัดคลิปไง นี่นะครับเริ่มใหม่ครับ
เริ่มใหม่ค่ะ เก็บดอกไม้ที่หล่นแล้วมาปักใหม่นะคะ <laughs> หลังจากซัดก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ต่อด้วย ไอติมเรือนะคะ
ไอติมกัน
สุกอะ
อาพาเป็นชิ้นเลย
มาได้ไหม
โหดมาก
ฮะ
มาได้ไหม
ยังไม่ได้กินเลยนะ
ค่ะก็
แต่พ่อก็กินรู้จักเบื่อนะก๋วยเตี๋ยวนี่
ฝนตก ฝนตก ตลาดล่ม <laughs> ยังไม่ทันได้เดินเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ย้ายที่แล้วไปที่ตลาดน้ำอัมพวาแทน
อยู่ใกล้ๆกันยี่สิบกิโล
อืม ใกล้ๆกันแค่นั้น
อ้าว
ไหนนะลูก
มันแดงอยู่นี่หว่า
เอา
มันเสียดิ
พอเราออกมาจาก
เราจะรู้ได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย็
ดำเนินนะคะ ก หยุด
เฮ้ย
ฝนก็หยุดสนิทเลย
เอาเรื่อง
เมื่อกี้เราฝ่าไฟแดงเหรอ
ไม่ มันมัน
ไม่ใช่
มันไฟมันเสียนะ
ไปเป็นเสียมันฝนเมื่อกี้ไง
อ๋อ แล้วเขารู้กันได้ไงว่ามันเขียวแล้ว
ไม่รู้ละคอยนานแล้วเนาะ
ใช่เขาบีบแต่ปีเขาบีบแต่ปีบปีบ
อ๋อ จริงๆ แล้วมันอาจจะเขียวไปสองรอบแล้วหรือเปล่า
แต่ว่า
ใช่
พอไอ้ฝั่งนู้นมันหยุดกันสองฝั่งแล้วไงอันนี้ก็ไม่ยอมไปสักทีอะ
อ่า เออ
เรียบร้อย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดน้ำอัมพวาแล้วนะคะ นี่ พอฝนตกแดดก็จะออก จ้าเลยทีนี้แสบเลย ค่ะ เดี๋ยวไปเดินดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง โอเค อ่าอ่ะตัวนี้เป็นกล้ามด้วย
หาตัวที่อุ้ยอีเพนกวินนี่น่ารักว่ะสีม่วงอะ ไม่ได้จะปลูกมันแบบจริงจังไง
อะไรทุกอย่าง
จะเอาไปวางในห้องน้ำเฉย
รวมๆแล้ว
ว้าว
ตรงนี้เราที่เราถ่ายรูปลงคู่กันไง
อืม
ๆอืม
พี่มนต์รับลมไม่ไหว
ว่าให้ซื้อพัดลม
พี่อะไรจอปูพี่
เยอะไหวบ้าวัยรุ่นวัยรุ่นไหวบ้า
ไม่น่าจะได้หมายถึงเมื่อนะหมายถึงกูนะ
เติมพลังดูตาเลย
ไม่ไหวแล้ว
เหมือนให้เนี่ยเนาะ
อาหารแพะ ให้นมแพะ
เออทำไมตอนที่อยู่ดำเนินเขาซื้อให้แล้ว
อ๋อ โอเค
กันฝนไปแล้ว
ผมอดเลยทีนี้เศร้าเลย
ไม่เศร้านะ โดนนะ มือหนึ่งอุ้มไม่ไหว น
อ่า อันนี้มาด้วยกันไหมครับอาแบมือครับ
ี่ ค่ะ อ่ะแบร์ไอลิม
อ่ะโอ้
ใช่
อ๋อนี่ก็ได้ค่ะ
โห เอาเอาแบ่งกันนะครับ อันนี้วุ้นกรอบแต่ละรสไม่เหมือนกันนะครับ
โอเคค่ะอ่ะหยิบไปคนละชิ้น
จะดูเนี่ยจะดูดิเขาก็งงว่าอะไรเขาทำอะไรตรงนั้น
สีม่วง
เมื่อเมื่อดูสิ
อ่ะ เมด
ไข่แดง
คล้ายๆเหมือน
ชิมสิ
แก้วโอฮาวแก้วแต่
สามชนิดครับ พี่พูดถูกมันเป็นข้าว
เออ
อ๋อ
มันนอกจากพี่ครับ บางครั้งเราเป็นเดือนนะครับ
รอ โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาช้อนใหม่นะ
เธอลองกินดิ
อ้าวแล้วหายไปไหนอันหนึ่ง
เหมือนมีคนทักหลายคนแล้วครับ
ไม่ใช่
อ๋อไม่
ที่ขโมยมอที่ขโมยมอไซค์อะนะ
มันน่าเหมือน
เขาขายแบบบ้านทะเล
จะดูเธอดูนี่นะเธอดูเธอดูเธอถ่ายนะดูดิเฮ้ยก็ลุก
ขนลุกนี่คือดีหรือไม่ดีเนี่ย
เป็นแบบดังเนาะอืมรัว จองจองอันเนี้ยหกเดือน
อันรัว จริงดิ
อ่าเดี๋ยวพี่ลองกินมันไม่เหมือนใครเลย อ่ะใครเป็นตัวแทน
ไอหลีมลองนี้อันรัว
ไม่มีขายนะครับ ไม่มีขายนะ
อันรัวกับอันรัวเหมือนกันปะวะ
เขาเหรอ
ชิมแล้วต้องจำให้ได้นะลูกว่ามันเป็นรสชาติ
เฮ้ยเหมือนนี่เลยขนมเทียนอะ
มันเหมือน
มันไม่เหมือนที่ไหนที่พี่เคยกิน
อืมมันนุ่ม
เออใช่ อันนี้ก็เหมือนไอ้คล้ายๆไอ้ไอ้ขนมเทียนปะนมผงอะไรนะปะ
อืมอ่ะเหรอ
อืม
ขอบคุณครับของพี่เป็นอะไร
อร่อยจัด
อันนี้
ให้หมาให้หมามองให้หมามอง
อร่อย
หมาชิมไม่ได้
พี่
ใครชิมบ้างหลิมชิมไหม
พี่ห้าวัน
อร่อยเลยอ่ะ
นะครับ
อืม
กระเท้าทองกีมาเนี่ยคือตอนการะเกดได้กิน
อุ้ยจริงดิ พึ่งมีขนมของเทาทองกิมาด้วยชื่อขนมอะไร
พี่เฟิร์นลงมาจากปะทูมาเหรอ
เขาเรียกส่งมานัดแปลว่าดี
ลงมาจากปะทูมาเหรอ
เฮ้ยสมนัตเธอเทาทองกิมาที่ดูถ้าเวลาไม่ได้พบกันนะที่บีเรียกร้องอ่ะ
มึงฟังพี่แซคพูดหน่อยเถอะ
เขาบอกอยู่แล้วเหรอเนี่ย
แม่ให้ชิมให้ชิม
ไม่ก็ให้ก็ให้ได้ชิมไม่มีขายหรอก
อ๋อ
ให้ชิมเลยพี่ขา
ถ้าถ้าเห็นผมในตอกอ่ะเขาจะบอกว่าร้านเนี้ยคือร้านที่ขนมเนี่ยที่มาได้ชิมแต่ไม่มีขนมขายเพราะถูกจองทั้งนั้น
อ๋อใน TikTok โอเค
โอ้
อันร้านนี้
ถ้าเวลาไม่ได้พบกัน
แบ่งแบ่งแบ่ง
อืมหืม
เปลี่ยนครับ
มันก็ขนมหายาก อืมจะกินมันก็เนาะนอกกาแฟอ่ะ
คือไปมันจะ
เอาว่า
อะไร
คู่กันไปใช่ไหม
อะไรนะกับกาคุกกี้สมัยเนี้ย
อ่า
อืมหายากอะเดี๋ยวเมื่อตัวมาให้มาเมื่อกินนะรู้ว่าว่ายน้ำมานะจะพอบางเขมมาเออ
โอ้นี่พี่มุกใช่ไหมเนี่ย
ไปเลยหายมาหน่อยหายมาหน่อยอะ
อ่ะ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  อ่ะให้พี่แซคก่อน
กูคือมัวแต่หันดูพี่แซคลืม
ถ้าเวลาไม่ได้ฮะ
โอ๊ย
แดกมือเลย
มันก็แยงคอ
อื้อมีอะไรกึบๆข้างในอ่ะ
มะพร้าว
พูดเหรอ
อืมหอม
เธอเธอเข้ามาชิมตรงนี้
หอม
ลุงบอกเนี่ยคือเวลา
อืม
พึ่ง
ผมทำที่จะขายได้ไม่ได้
มันมีข้าวโพดไก่แห้ว
ผมจะให้ท่องเที่ยวลองกิน
อุ้ย
มึงไป
แม่งกินฟรีอย่างเงี้ยเลยนะสอง
อืม
โอ้
เดือน แล้วขนมอันเนี้ยมัน
กินให้หมดเถอะ
มันผ่าน คนที่มาลองชิมอ่ะบอกพี่ทำขายเถอะอยากจะซื้อ
มันก็แปลกๆอย่างเงี้ย
เวลาคนทำขนมไทยอ่ะเยอะๆอ่ะมันจะรู้จักแป้งรู้จักนั่นเราเรามา adapt แล้วก็มาลองปรับ
ชิมยัง
ชิมแล้วชิมแล้ว
ปรุง
มี
อ๋อ
แล้วก็ลองมาทำ
ข้าวโพดด้วย
สมัยก่อนอาจจะไม่อร่อยขนาดนี้หรอก ผมว่านะ
ไม่แน่ไม่ผมผมผม
เราที่หยิบสมัยก่อนอาจจะ
ไป อิ่มเลย อร่อยนะ อร่อยทุกอย่างเลยอะที่ให้ชิม
เราที่จะทำคลิปถูกไหมเอาไอ้เมอร์โยนลงไป
โอ๊ย
แล้วเขาก็โดดตามไปว่าจะใครจะทันก่อนกัน
ไม่เอา
แต่ว่าไอ้เมอร์ลงไปไอ้เมอร์หายไปเลยปะ
หาย
เธอร้องไห้ปะ
ร้องดิ
เธอแม่งโคตรเลวเลยแค่ร้องแค่นี้
โอ้โห
เธอต้องยอมตายตามลูกดิเธออยากลูกอ่ะ
เธอเร็วอ่ะเขาอีก ตาโก้
ประมาณสามนาทีจะออกนะครับรอเรือชมวิวนะครับ
พู ท่านั้นแล้วอะ
จากจันทร์เกษมนะครับ อีกสองนาทีนะครับ
ไอ้เมอร์ร้อน
เอตอนนี้เราก็วนกลับมาที่เดิมตรงทางเข้าแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเดินซื้อของกินแล้ว
ปลาเค็ม
ปลาเค็มหอยดองเหรอ
ใช่
อะไรอีก
ปลาเค็มหอยดอง
ปลาปลาสลิดได้แล้ว
แล้วก็น้ำตาลปี๊บ
อ่าฮะ โอเคก็ วันนี้ก็เป็นทริปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะใช้มือถือของแล้ว จบคลิปกันเลยนะ เป็นก้ามเร็วมากๆ โอ้โหมือแซบไม่ไหว
ย่า